ตื่นเช้ามาก็หล่อเลย ไม่ต้องเซ็ตผม คนแซะก็มีแต่ขอโทษนะ ผมหล่อจริงจัง เดินผ่านกระจก ต้องเบรกตัวเองหล่อแบบแนวตัวเองออกใคร ไหวว่าหล่อแต่โง่ก็พูดไป อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ fake like A I ขอโทษนะถ้าเธอมองแล้วใจสั่นไม่ได้ตั้งใจ แค่หน้ามันเป็นแบบนั้นหล่อเกินระบบแอปมันเออ Swipe ขวาทุกแอปยังไม่พอ mirror said damn you fine I said bro I know all the time ใครจะว่าว่าหลงตัวเองก็ขอโทษทีมันจริงทุกประโยคหล่อแบบนี้ใช้ชีวิตลำบากเพราะโลกนี้มันเล็กไปสำหรับคนหล่อมาก เพื่อนบอกให้ถ่อมตัวหน่อยแต่ขอโทษนะ ความจริงมันหลบไม่ได้ คนบางคนอิจฉาและแซะแต่โปรไฟล์เธอยังใช้รูปมาตั้งแต่ปีห้าปอไม่ต้องห่วง ฉันไม่โกรธมีคนชอบก็มีคนโทรมันใส่แต่หล่อแบบฉันนั้นทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องใช้หน้าแบบนี้ต่อไปหล่อเกินระบบแอปมันเออ Swipe ขวาทุกแอปยังไม่พอ mirror said damn you fine I said bro I know all the time ใครจะว่าว่าหลงตัวเองก็ขอโทษทีมันจริงทุกประโยคหล่อแบบนี้ใช้ชีวิตลำบากเพราะโลกนี้มันเล็กไปสำหรับคนหล่อมาก Look in the mirror, what do I see? คนที่หล่อกันจะอยู่ใน โฟร์จี เดินผ่านใครต้องเบาเบาหน่อย เดี๋ยวคนละลายเพราะรอยยิ้มฉันบ่อยอ่อเธอบอกว่าไม่ชอบคนหลงตัวเอง งั้นไม่ต้องชอบเพราะฉันรักตัวเองอ่อ I'm not rude, just better หล่อแบบ timeless ไม่ต้องใส่ filter ไม่ได้จะอวดแต่พูดความจริงถ้าเกิดมาหล่อใจทำยังไง บางคนขยันด่าขยันแซะแต่ชีวิตฉันก็ยัง perfect อยู่หล่อเกินระบบแอปมันเออ Swipe ขวาทุกแอปยังไม่พอ mirror said damn you fine I said bro I know all the time ใครจะว่าว่าหลงตัวเองก็ขอโทษทีมันจริงทุกประโยคหล่อแบบนี้ใช้ชีวิตลำบากเพราะโลกนี้มันเล็กไปสำหรับคนลำบาก